สุขสบายดีพี่น้องฮอดบ้านเจ้พอลล่าแล้วนี่ มาด้วยความอีหลากอีเรือ <laughs> อ้าย
ฮ้อนแดดนะ
ฮ้อนแดดนี่รถเจ้มาลาก็เต็มคันมาบรรทุกหยังเต็มลำมาเนาะ
สวัสดีค่ะ มาทุกหลายสิ่งหลายอย่างนะแต่
อืม
เห็ดหอน
ได้เห็ดละโงกมาแกงสู่เจ้พอลล่ากินพี่น้อง
แกงร้อนๆเฮ้ย
เออเห็ดละโงกออกใหม่ๆหาลอกเก็บแคมทางกับเจ้อำมาลาได้ผู้ละทงผู้ละทง
ง่ายก็ได้เนาะ
อืม ได้มักทุเรียนพร้อม
มาเถอะมาเถอะ
กลับไปเบิ่งก่อนว่าเพิ่นนั้นแทกทางนะจักแทกใครอยู่ดอกกำลังใจก็อยู่ข้างๆเออ เออเออ เป็นแนวใดน้อสมานอนเฮ็ดแอแล่อยู่ ดีขึ้นอยู่บ่หรือว่าแนวใด
นอนเพราะว่าการลุกนั่งเนี่ยมันจะเครื่อง
เจ็บเจ็บหม้องใดแหน่
เจ็บในกระไหล่นี่แหละ
ในเข่งว่า
หลุดบ่หรือหัก
รุดแต่มีความรู้สึกแบบว่า
ให้เอ็กซเรย์อยู่บ่แหละ
เอ็กซเรย์มันแบบรุดซื่อๆ
แน่หากในความรู้สึกของเจ้ามันหักหรือมันหลุด
มันคือว่ากระดูกที่มันไหปลาร้าเสื่อมคือว่ามันเป็นโครงยาวเลยไม่ได้ไม่ได้เป็นขอบประวางนี่เนาะ
มันเสียบอยู่บ่แหละ คันมันหักเนี่ยมันจะเสียบๆคันมันหลุดมันก็จะเราก็จะมีความรู้สึกอยู่
มันจะรุดออกเวลาเขาตีมันกึกกักกึกกักกึกกัก
อืม
ยังมันหลุดเลยส่ง
เออ
เวลาตีมันสิหลั่นมันสิหลั่นตลอดกึกกึก
ไปแทกอยู่ไส
กึกกึก
แทกทางอยู่ไส
อยู่ทางไปบ้านพู้นแหละทางไปบ้านเจ้าพู้นแหล้ว
เออ โอ๊ยหนทาง
ทางเคยเที่ยว
ทางเคยเที่ยวก็ว่าชินเคยแหละเนาะ
เที่ยวปีละเที่ยวเดือนละเป็นสี่สิบห้าสิบเถื่อก็ยังจะลงอยู่
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็มาเฮ็ดทางใหม่ให้เพิ่นแหน่เด้อ เพิ่นอยากได้ทางยาง
ข้าสิเจ็บอยู่ซะนะ
อะเนาะ
ข้าสิเจ็บเที่ยว
โอ้ยข้าสิเจ็บมื้อวานก็ขี่รถไปขี่รถมาก็ยังท้อรถดาดขาบัดสิเจ็บ อืม
ขอบคุณสุขุสุขคนนะลงมาบ้านจากเมื่อยนะเพื่อสิลงมาเนาะคิดฮอด
ใคร โอ้ยฮักก็เซ็งแล้วฮักก็รับใบประกาศแล้วก็เลยว่าได้ลงได้พัก พักปีใหม่เลย
ลงมาจากมือนี่
แล้วปีใหม่แล้วก็จั่งสิเมือเข้าเวียกต่อ
อ๋อลงมาผักสงกรานต์ว่าสงกรานต์ผักยาวเนาะ
แม่นๆพักประมาณแล้วปีใหม่ แต่สงกรานต์วันที่ยี่สิบพู้นแหละสิกลับห้องการ กลับเข้าเฮ็ดเวียกคือเก่าใครแต่มีกำลังใจเนาะ กำลังใจก็นั่งเคียงข้างอยู่
สี่
โอ้ย
ไปคนเฒ่าบอกกล้า
ยาวิเศษเขาเอิ้นว่า
สองเต่ามันปกติ
เอ้าคือบ่ขึ้นเตียง
ก็
หึขึ้นอยู่บ่ล่ะ
สามคืนแล้วพอแล้วบ่แม่นผู้ไทย
สามมื้อ
เออ อยู่กำสามคืนเพิ่นเกิดลูกใหม่หั้นนะ
กำสามคืนแต่ผู้ไทยเขาอยู่สามเจ็ดเท่านะสามคืนก็พอ
อยู่สามมื้อ
อ้าว <laughs> เกิดลูกใหม่เพิ่นสัมภาษณ์ดู
ไปได้เฮ้ย
อืม
ผ่านเรียบร้อยสรุยนางพัดเก่ง
ไปสอบใบขับขี่ผ่านได้นางเก่งได้ ขับย้อนสอนเขาก็ให้ผ่านได้ <laughs>
มันตาลายฮะมันมีบุญมันมีไอ้มนต์ดำนะเห็ดไอ้
อ้าวภาวนาซอยให้มันให้มันไปนะแม่ยันรถมันถอยกับพอแฮงเพิ่นขึ้นไปแต่อีกกระจึงอ้าวอีนี่ตายแท้ๆตายแท้ๆว่ะเออรุ่นซอย
ตาลาย
จนเอิ้นใส่ไปแล้วแม่ว่ามึงสิจอดดนหยังวะเอออันมองขึ้นตำอีดเดี๋ยวเขาให้ขึ้นในสะพานแล้วเขาให้จอดหน่อยนึงเนาะนางไปจอดดน
กูรุ่นแล้วใจสิขาด
ยันรถมันถอยกับพอแฮงยันผิดอันกฎกติกาเขาเด้กรรมการก็นั่งเบิ่งอยู่
เออ เออนางปัดเก่ง
เออ เอิ้นใส่ไปแล้วแม่จักมันได้ยินหรือบ่ของมันอยู่ในรถเจ้าของมันยืนลุ้นอยู่
กูรุ่นแล้วใจสิขาดแล้ว
อืม แม่นตอนมันถอย
นางปัดเก่ง
ตอนมันสิโค้งก็อาจารย์ว่าอ้าวมันมันโค้งแท้ๆวะ
คนผ่านโรงเรียนนะเขาอยากให้ผ่านง่ายกว่าคนไปสอบรถ คนอยู่ดีไปสอบนะผ่านยากกว่าคนผ่านโรงเรียนไหนแต่คนผ่านโรงเรียนเขาอยากให้ผ่าน
แม่นคนผ่านโรงเรียนเพราะว่าเราเฮ็ดตามกฎระเบียบแล้วเด้
คนมันคนเรียนแล้ว
มันรู้กฎระเบียบแล้วถึงเราสิบ่
อยู่ไสคือกันเลยครับ
บ่เป๊ะเราได้ก็ได้ผ่านอาจารย์
การผ่านโรงเรียนนะผ่านง่าย
อาจารย์อยู่หั้นแหละ
อยู่ไสคือกันอยู่ไทยคือกัน
เออ
พอมันอยู่ดีไปขับรถเขาอยากให้ผ่านยากนะเขาเนาะ
พวก หลักๆเขาก็อยากให้เจ้ารู้ระเบียบหั้นล่ะ
แม่ ม่วนบ่ไปสวรรค์สองคืนทีเดียว
มันไปไปเที่ยวใส่
อืม
ไปนอนซื่อๆนี่
นอน
ไปนอนบ้านพักคืนนึงแล้วก็ไปนอนเฮือนเพิ่นคืนนึง
คืนอะไรแก้ว
อืมเมื่อคืนนี้นอนนำกันตื่นมาแล้วก็ตื่นกันเพิ่นว่าเพิ่นนอนนำผัวนางละเมอ
ใช่
<laughs> นางว่านางนอนนำผัว
คอย คอยคอย
<laughs> ตื่นมาเพิ่นมีผู้ชายนอนข้างๆก่อนว่า
ไอ้นำกันไปนอนล่ำกัน ตื่นเช้ามาหันหน้าไปหากันเปลือกตาเปลือกตาอุ้ยตกใจ
เออ สวงเมามาตื่นกันวะ
คนตายยังอยู่
<laughs> ตื่นกันเหลียวเห็นไผข้างๆก่อนวะ
คนตายยังอยู่ตื่นกัน
นอนอยู่ในสภาพแบบว่างามแนวใดก็งามแนวนั้นนะ
แม่
ยังปวดอยู่บ่
ลุกมันก็ปวดแทนมันแบบมันจ่อเลย
สีเข่ง
การนอนเนี่ยปกติมันเป็นยังกันนอนอยู่สิมันก็เลยแต่แต่การลุกมันจ่อ
กินได้อยู่ว่ามักทุเรียนนี่
มันของโปะ
อะ
สบายใจดีซื้อทุเรียนมาฝาก
โอ้ยเจอำมาลาเด้อเจอำมาลาซัพพอร์ต
บุญปากไปซื้อทุเรียน
เห็ดละโงกมาให้แกงพร้อม
ป้าเฮ็ดก็จะได้กินมันนี่สวัสดีแท้
จะป้าเป็นประมาณเนี่ย สองโลนะคะ
โลเท่าไหร่เธอ
สี่สิบ
มักเรียน สี่ร้อย
เห็ดละโงกนี่ถุงละสี่สิบห้าพัน
พอซื้ออยู่สี่สิบห้าพันกับร้อย
บ้านเฮาบ่ทันออกซะบ่แถวนี้
สี่สิบห้าพันนะร้อยเดียวเนาะ ร้อยมันสามสิบแปดเนาะ
แม่นสามสิบแปด สามสิบเก้าร้อยบาท
ร้อยเศร้าเนี่ยเขาก็ซื้อร้อยเศร้า
ใครสิเป็นคนแกงนี่ให้เจอำมาลาแกงบ่
ร้อยเศร้า ประมาณสองคน
เดี๋ยวพี่น้องได้ท่าเบิ่งตอนแกงเห็ดละโงกเนาะ ซื้อมาแล้วให้บ่าวซีเป็นคนล้างพี่น้อง
ๆล่างเฮ็ดพี่น้อง
อืม ครับหน้าที่ล้างเห็ดว่ะ
หน้าที่ล่างเฮ็ด
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เจพอลล่า
ดอกก็บักใหญ่หรอกมีแต่ดอกใหญ่
อืม เห็นอยู่ว่าแถวนี้ก็ออกอยู่บ่แต่บ้านเฮานี่นะ
ๆออก
ออกบ่
ออกกูตะกี้ไปหาที่นึง ออกออกบ่ได้ออกอะ
อืม
เฮ็ดตำหลอกนี่เฮ็ดโง่ส่วนมากออกแต่เฮ็ดวาย เฮ็ด เฮ็ดขม
ปกติยามนี่บ่ทันได้ออกเด้เนาะ
โอ้หายากได้ยามแต่เก่า
เออบ่บ่บ่เคยเห็นนะตั้งแต่ แต่ใดมาหั้นนะบ่เคยเห็นว่าอันเห็ดละโงกออกก่อนนั้น ก่อนสงกรานต์ ออกก่อนเห็ดปวก
แม่นปีแต่เก่าลัง
ต้องเห็ดปวกออกก่อนเนาะ
ลังสงกรานต์แล้วแต่เก่า ปีนี้มัน เฮ็ดออกก่อน ได้กินเฮ็ดไว้ปีนี้
อืม
เฮ็ดก็มีดอกใหญ่เฮ็ดกะ
ว่า
มันซ้ำ
เขาอั่น จักเขาเก็บมื้อใด
มันหลาย มันหลายมื้อแน่จังเนาะ
อืม ซื้ออยู่ในตลาดดงหมากไผ่หั้น พากันแวะสุดทาง มากับเจ้อำมาลาเพราะว่ามันไกลแน่พี่น้องขี่รถจักรมันก็เลยเมื่อยแน่เพราะว่าขี่รถคนละคัน เห็นหม้องใดก็แวะหม้องนั้นพากันแวะมาสุดทางเพื่อเป็น
ขี่รถจักรมาบ่
แม่นขี่รถจักรขี่คนละคัน
ไปสิมาฮอดเลยเนาะ
มาแวะเข้าทางธาตุโพนนี่ เพื่อสิฮอดก็ไกลเติบ เดี๋ยวเอาถ่านใส่เตาใส่หยังไว้ก่อน มาล้างเห็ดนำกันพี่น้อง
ล้างสกันนี่มัน จังได้เอาไว้
ล้างใส่กัน มาสิเจอ สลับมีดเนาะ
จนสิค่ำแล้วยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงอยู่เจ้เพิ่นก็ มาแต่สวรรค์
หากะฮอดเด้พี่น้องเอ้ย ล้างเห็ดแล้วก็กินแกงเห็ดแล้วแล้วก็สิมื้อแล้วบัดนี้ คิดฮอดพ่ออยู่บ่ได้เห็นกันเกือบปีแล้ว
บ่ได้มาแต่โดนเนาะ
แม่น ลงมา
วางแผนว่าสิมาหลายเที่ยแล้วเนาะบ่ได้มาเนาะ
มันค่านี่แหละ
งานการเมืองหลาย
สิ เออเวียกงานการเมืองพี่น้องเอ้ย เพื่อชาติเพื่อประชาชน <laughs> บอกซะคือคือสสเลย ค่านู่นค่านี่สิมาช่วงหนึ่งผัดโควิดหลาย คิดย่านเอาโควิดมาแพร่เขา ตัวผัดอยู่ในในเมืองมันมันละเสี่ยง
จะหน่อยว่า มาว่าสิเป็นห่วงวัด <laughs> มันเอาโควิดมาติ
อืม ช่วงหนึ่งเขาก็ว่าหาเมื่อ
มันยากซุมื้อนี้ไปไสกะ
เดี๋ยวนี้มันก็
เฮ็ดละโงกโศกโลกเสกเลก มาและเก็บไม่ทันเห็ดแล้วนั้นเน่าตายเอกเลก มันเล่นดอกปักนี่ไงพี่น้องแสบแท้แน่นอนจ้ะค่ะเนาะ ได้กินแต่โหปีเด้อมันนี่เด้อ แต่ว่านางน่ะกินมาแล้วเที่ยนึงแล้วจ้ะค่ะส่วนบ่แก้วคือเขาก็สิได้กินนี่บ่บุมันอะไรบุ
ได้กินอยู่มื้อนี้
แม่นปีนี้ยังบ่ทันได้กินจักเทื่อ กินแต่ปีกาย
ออกไวเป็นเฮ็ดนี่
เดี๋ยวไปหาแหละทางบ้านจะออกแหละ
ทางบ้านน่ะยัง
บ่ซีอยู่บ้านใด
ได้หาแต่ทางที่ได้
บ่
อยู่บ้านโคกไก่เซโนนี่
บ้านโคก
โคกใหญ่
โคก
เคยไปอยู่บ่
ทางเลขสิบ
ใกล้ๆนึงนะขึ้นไปหันกัน
ทางเลขที่สิบสามทางเลขเก้าบ่หรือทางเลขที่ที่สิบ สิบ
ทาง
ใกล้กับอัน วงเวียนบ่
ยับลงวงเวียนมาหน่อยนึง
มันนั้น
ไก่บ้านพีน
ไก่บ้านพีนบ่
แม่ใกล้กัน
เออแต่มันค่ายทหารแถวนั้นเนาะ
บ้านพีนคือเมืองพีน
บ้านพีน
บ้านพีน
เมืองพีนมันก็คนละอย่างแล้วเนาะ
เมือง
อืมพอ
เมืองพีนกับผู้
พี่น้องนางว่าเมืองพีนน่ะมันใกล้
นางอยากไปแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยปลุกตั้งแต่
ก็
ห้าโมงเช้าไปไปพากู
พูดว่า
โอ้บ้าน
ไปว่ะ
เมืองพีนบ่แม่นใกล้ผู้
เออ
เทิงผู้
ร้อยกว่ากิโลเกือบจะฮอดสองร้อยนางอยากขี่รถจักรไปห่าวแต่เช้า
หาบ่เป้บ่
โอ้ยอยากไปหาผัวกินฮอดผัวแฮงนอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นฉันมีเวียกฉันสิไปอยู่นะสิพาพี่น้องไปอยู่จ้ะค่ะ
ละเมอเพ้อพลัน
เดี๋ยวสิโทรหาเบาใจก่อน
เดี๋ยวนำบ่ใจบ่
บ่
แม่นจะไปเล่นน้ำเบาใจ
โอ้ บ่จะอยู่บ้านใด
บ้านยังเกาะบ้านเบาใจ
อะไรบ่
เมืองพีนบ่
เราอยู่เมืองยังเกาะ
บ่
ฮะ
บ่ใจนะ
แม่น
<coughs> จักเด้เฮ้ย
ก็
ดูคุ้นๆอยู่
เดี๋ยวสิถามเราใหม่
แล้วเว้าอยู่ตอนน่ะแล้วเว้าแล้วเว้าอยู่ในคลิปอยู่แล้วก็
แต่ข้อยบ่ได้ติดตามเราบ่ใจ
เบิ่งอยู่คลิปแล้วนะ ทางเพจก็ดังได้ล่ะ
บ่
เพจบ่ใจ
โอ้
ทางเพจทาง YouTube
อืมอืม
เพิ่นสิเอาเงิน
ดี เนาะ มีเพจมีเพจ
เฮาก็มีเพจแต่บ่เฮ็ด
เพจเจ้าก็มีเด่นเจ้าเจ้าคือบ่ลงนำล่ะ
เจ้าคือบ่ตั้งแน่เจ้าก็
นี่เด้มีเพจอยู่เพจเพิ่นก็มีเพจอยู่เพจอันสามสาวเพิ่นหั่นเด้
สี่สาวประแตะแตะ
วงแตกมนหุ่งเออประสาทแตกหั่นเด้
สาว
มีคลิปแล้วก็เอาลง ว่าคนติดตามมาจากคนเลย ฮอดบ่แสน
พัน
ฮอดหมื่นแล้ว
พันบ่หมื่นหมื่น
หลักพัน หลักพันหลักหมื่นบ่
หมื่นหมื่น
แชร์เขาอยู่บ่ละแชร์เขาอันให้
หมื่นเนาะ
ชุมชนให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี เห็นอยู่บ่ละเขาจะไปติดตามอยู่หั่นเนาะ แชร์มานำเลย โอ้เปลี่ยนสุดอีกแล้ว
เพจมันแจ้งเตือนตลอดเลยครับไม่ได้เข้าไปตั้งไม่ได้เข้าไปตั้งค่าเลยคือ
ฮะ
เพจนะ
ไม่ได้สนใจเลย ที่จริงบอกที่จริงเอาไปติดตามครบหมื่นคนก็มีรายได้
อืมแม่นสั่งรายได้ได้
เพจแห่งตัวดีและเพจแห่งได้ดีก็
แม่นโฆษณาเขาดีได้
คลิปก็คลิปสามนาที
ชุดกีฬาเนี่ยเรายังเฮ็ดแต่เพจนางอันคำแสง
โฆษณาเขาได้เพจ
เออ เพิ่นแสดงเป็นตัวละครตัวนั้นตัวนี้คือขนาด
ลาวโฆษณาลาวกับเขาได้เพจ
เออ
โฆษณาลาวกับเขาได้
อยู่ทางฝั่งไทยออกแล้วบ่เนาะเห็ดละโงกนี่คือเก่าฝั่งลาวอยู่บ่เนาะ
ออก
ออกคือกันบ่
คือการ
แถวบนเนี่ยออกแล้ว
มันอากาศมัน
เดี๋ยวคือเห็ดหลักงานี่หุ้ย
เอา
ใช่เฮ็ดละงะเนี่ยแหละ
มันเป็นอะไรเห็ดละงะ
ได้กินบาดเบื่อเนาะ
มาเว้าชื่อใหม่ก่อน
เอามาปนกัน
มันก็จะได้เฮ็ดละงะนะ
อันก็คือเฮ็ดไอ้โง่มันก็กินบ่ได้เบื่อ
เฮ็ดละงกตีนตันนะ
เอาแม่นสบ่มีสบ่เห็ดละงะ
มี
ละงกตีนตันดอกน้อยหรือดอกใหญ่
นี่
ดอกมันก็ใหญ่คือเฮ็ดไอ้โง่นี่
ดอกใหญ่นะเวลาบานนะป้าเฮ็ดสิ
ที่กระจกอันนี้
เอาเห็ดคันจ้องอันนั้นว่าเห็ดละงะ กินแล้วเห็ดละงะอยู่บ่
เห็ดละงา
เอาเบื่อเลยน้องนางแง่ ละงาบ
ก็เลยเอิ้นเห็ดละงะ
แต่จะจะงาบงาบไปเนาะ
ละงาบงาบนะผากเบื่อเฮ็ด
ดอกใหญ่กับแกงแซ่บ
อืม แกงสู่คนป่วยกินเพื่อเพิ่นเซาไว้มื้ออื่นไปเต้นรถแห่ได้พี่น้อง
เสร็จแล้วโยกแข้งโยกขา
เอออยากฟ้อนเต็มที่ก็ฟ้อน
ยาวยาวยาวรับเจ้ายาวตีมาลำแขนเดียว
ฟ้อนได้แขนหนึ่งเอ้า
ก็บอกว่ากินแล้วผัดบัดหม้อเฮ็ดละงา
สอกก็นะบ่เบื่อเฮ็ดวะ
กองร่อนอยู่ตี
ขุดดินน้ำก็บ่ทันนะดินแข็ง โอ้ยบ่อยากคือสภาพ
กินแรกบอกกองละหล่อนอยู่ตี
เออกินแล้วแบบว่ากันนอนหากอยู่
ถือเฮ็ดละงา
เออถึงเห็ดละงะบ่แม่นเห็ดละโงกเบื่อเห็ดละงะ
ไปตามหาเจ้าของขายเฮ็ด
อ้าเพิ่นสิไปนำเห็นผู้อยู่ตลาดดงผู้บ่แม่นไผ
ก็แม่เจ้าได้เขาเปลี่ยนไปแล้ว
อืม มันกระดอกใหญ่อะไรได้เนาะ
ง่ายแต่แซ่บเนาะพี่น้องนะจ้ะค่ะเนาะ
อืม ว้า
มาเด้อจ้ามาแกงกินกินน้ำกันพี่น้องมากินน้ำกันสิบใส่ อันใบผักติ้วเด้
ที่อยู่อยู่ในบ่เลยเอามาจาก
เนาะเขาบ่ได้แถมเนาะแต่เก่าขายเห็ดเขาก็
แถมแถมมีอยู่
เห็นอยู่บ่
แถมอยู่บ่
เห็นอยู่
เอ้ยละโงกสีเหลืองมันนี่
เฮ็ดงกเดือง
เห็นแล้ว
ละโงกสีละโงกขาว แทนที่เห็ดปวกสิออกก่อนเห็ดละโงก ปีนี้เห็ดละโงกออกก่อนเห็ดปวกพี่น้องทุกอย่างเกิดขึ้นได้เสมอ
อย่างนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืม ไปสิเคยกินเห็ดละโงกเดือนสี่เดือนห้า
อย่าง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปเบิดเสมอนี่
เออ everything has changed อย่างมันเปลี่ยนไปแล้วคู่มือนี่นาน
โลกเปลี่ยนแล้วสิคิดยังหลาย
อืม
ขนาดผู้ชายก็ยังสิเป็นอยากเป็นแม่ยิงขนาดแม่ยิงก็ยังอยากเป็นผู้ชายคิดเอาซ้ำนั่นล่ะ
เออ ขนาดมาลามีนมสองเต้าก็ยังคิดอยากไปเฮ็ดหกเต้าพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนไปแล้วคนเฮากะ
ที่ว่าอะไร เปลี่ยนก็เปลี่ยนเปลี่ยน
เขาไปเพิ่มขนาดใหญ่เพิ่นสิเพิ่มจำนวน
ต้มน้ำไว้ต้มน้ำ
ไว้อยู่นี่เกือบ ถึงบาทาซะ
ปี๊บเครื่องกระโตกนะจ๊ะค่ะ เดี๋ยวสิให้ บ่าวแก้วแกงสู่กินนะจ๊ะคะเป็นเชฟนะจ๊ะคะวันนี้เนาะ
เชฟกระทะไหม้นะคะ
เออ
น้องหมอน้อง เกียมพร้อมสิแกงแล้วพี่น้อง มื้อนี้สิโซสีมือให้อัน เจอำมาลากิน เดี๋ยวนางที่ซื้อมาก็ยองเอาแต่น้ำมันเนาะพี่น้อง เพราะว่าเราจะบ่ตำเราจะยองเอา แกงเห็ดละโงกสูตรบ่าวแก้วเด้อพี่น้องทั้งเผ็ดทั้งเค็ม กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ต้องกิน เห็ดละโงกใหม่ๆดอกใหญ่ๆยาวๆแต่แซ่บกระดอ
พอดีพอดีเต็มปากเต็มคำ
อืมเต็มปากเต็มคำใส่น้ำยานางก่อนนะพี่น้อง บ่ทันได้ต้มดอก
น้ำยานาง
ใส่แล้วจังสิไปต้ม น้ำยานางนี่คั่นเองกับมือเลยนี่
<laughs> สดๆร้อนๆ
สดร้อนๆคั่นเอง คั่นหน่อยหนึ่งพี่น้องคั่นหลายก็ เมื่อย <laughs> เมื่อยแฮง
<laughs>
ใส่น้ำบ่หลายเท่าใดใส่หลายๆมันสิเพราะว่าน้ำเห็ดมันก็ยังสิออกมาคือกัน หากก็หลายแล้วได้นี่นะแต่ว่าสิ
โอ้เพื่อน้ำเฮ็ดออกอีกเด้
แม่น
ที่ว่าเต็มมาจากวันนี้
ใส่ส สากเขาอยู่ใส่แล้วเห็นแล้ว เห็นว่าเจเอามาล่าเอาสากไปสนองเห็นเจ้าว่าจง ปวดปวดอีหยังนี่นะ
กระจมบ่
หาสากเมื่อกี้
<laughs>
<laughs> จมหาสาก
จมหาสากเนาะ
เห็นสากมีอารมณ์บ่เจมมาลา
<laughs> เห็นสากได้ยัง
เห็นสากแล้วมีอารมณ์ไปสวรรค์กะ จมอยากไปเมืองพีน
โน่
คุมแต่เด็กแต่เช้า
ไปไปเมืองพีน
เออเพิ่นอยากไปหา
เมืองพินน่ะใกล้บ่ใครเนาะบ่ไกลเมืองเมืองพิน
อย่าไปเยี่ยมแม่ย่าบ่
แม่อยากไปหาแม่ย่า ลูกไผ่อยากไปเยี่ยมแม่ย่า ลูกไผ่บ่ฮู้ว่าทางมันไกลหรือมันไกล
โอ้ไกลเด้เพื่อสิเลยอั่น
เพิ่นว่าจะไปกลับ
เลยลงเห็นไปอีกบัดนี้
อยากไปกลับแล้วสิได้วะ
เลยลงเห็น กายอันพลานอีกบัดนี้โอ้ยเพื่อสิฮอด
อืม
บ้านบ่เป้เพิ่น
นะพ่ออยากไปกลับพี่น้องมันเป็นไปบ่ได้
คันว่าไปกลับนี่
ถ้าขี่รถใหญ่ได้อยู่รถจักรนี่ก็ ไปกับ
ไปกลับก็ไปปุ๊บแม่น
ไปฮอดละมาเนาะ
ไปฮอดแล้วมา
ว่ากินต้มเป็ดต้มไก่แล้วบ่ได้กิน
<laughs> ต้มเป็ดต้มไก่นี่แม่นบ่ได้กินไปกลับแม่นไปปุ๊บเลยมาปั๊บ
เออก็ประมาณนั้น ใส่หยังแหน่บ่แกงเห็ดนี่ใส่หยังแหน่
กำลังสิเริ่มมือปรุงบัดนี้
เราต้องใส่หยังแหน่พี่น้อง
อย่าเผาใส่หลายเด้อเกลือ
เออแม่นบ่ ข่อยเลยอยู่ใกล้นาเตยหั้นนะ
<laughs>
นี่ อันนี้
แกน่าเตยใส่เกลือหลาย
บ่เกลือพี่น้อง
<laughs> บ่เกลืออยู่หั้นเบิดหน้าเตย
อ แต่บ่มีหยังหลายเครื่องปรุงมันก็ผักกะแยงเขามีบ่ผักกะแยงแห้งก็บ่มีบ่
ผักขะแยง บ่มี
เออ เขาคือบ่แถมมันผักติ้วให้แน่เนาะ
เนาะขายเห็ดขายหยังก็แถมนะกว่าผักติ้วซื่อก็
ปกติเขาแถมผักติ้วหรือว่าผักกะแยงนำได้ หรือว่าพวก
คันว่าแต่เก่านี่มีเดะคันว่าขายผัก
เขาจะมีแถมใส่ในถุงเห็ดเลย
อันนี้ก็เป็นเสียงอันรบกวนนะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่นเฮ็ด ก่อสร้าง <laughs> ใกล้ๆ
มันจะบ่หลายเองบ่
จอดเรือนนั่น
โอ้เพิ่นมีการต่อเติมเฮือนข้างๆนี่ เฮือนของอันเอื้อยเจพอลล่าเอง
ผงนัวใส่พี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลาย
อันนี้
ขาดบ่ได้อันนี้นะขาดอันนี้คือว่าบ่เป็นแกงเห็ดเลย
แม่นอิหยังก็ตามคันว่าขาดนี่ <laughs> คันว่าขาดนี่โอ้ยบ่แซ่บ
บ่แซ่บแท้ๆก็เครื่องปรุงก็มีเท่านี้คันว่าบ่มีอันนั้นก็ หา
หาหยัง
สิหาหัวสิงไข่มาใส่นี่หน่อยหนึ่ง
บ่สิไข่
โอเค มาเบิ่งนำกันนะพี่น้องสักระยะหนึ่งแล้ว เป็นอะไรล่ะ เน่พดแล้วพดแล้ว น้ำเขียวลืมๆเอาข้าวนึ่งมาใส่หน่อยหนึ่ง ให้มันมีให้มันมีรสชาติเพราะว่าเราบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อ
ใจแซ่บบ่
ยังบ่ฮู้
มันมันทันได้สุกเลยเธอ
ซิมให้แน่ อะไรยังบ่ทันได้สุกมันกำลังโพดนี่
อืม ปะเชียงฉันซีมฉันสิบ่ตายก่อนหมู่สิพังก้นขี้ดินทันบ่คะ
แกงเห็ดบ่สามารถเฮ็ดหยังเธอได้ดอก ซิมมึงดู มันบ่ได้ใส่ข้าวเบื่อฮะ ขาดข้าวเบื่อ
บ้านนี้ก็บ่มีเกลือกับปลาแดก
เออใส่ปลาแดกอ่ะๆใส่ค่ะ
ต้องใส่ปลาแดกเน่าปลาแดกอันนี้บ่แซ่บ
ปลาแดกตอนนะเนาะ เพราะว่าบ้านเขาไก่ท่าปลาแดกเขาบ่อึดแต่ว่าเบิ่งดู
แม่นแล้ว
หั่นเด้ อย่าว่าเขาบ่มีปลาแดก มีหนอนบ่คันบ่มีหนอนแม่นบ่แซ่บ เหม็นบ่
มีกูของในโตฉันอีก
<laughs> เหม็นกว่าของตัวเอง ก็คือปลาแดกนี่ล่ะ
น้ำสักน้ำน้ำฉันเขียวค่ะ
อันน้ำยานาง <laughs> คั้นยานางใส่เด้
รออีกสักแป๊บก็ได้กินแล้วเจ้าค่ะ
อืม เจอำลามาปรุงให้เติมนะพี่น้องเพิ่นว่า บ่าวแก้วขาดเกลือขาดปลาแดกเพิ่นว่า เพราะว่ากันไว้เนาะบางคนก็บ่มักเค็มจังนั้นเพราะว่า
ยังกินเจ
แกง
แกงเห็ดละโงกมาเด้อ
เอ้าเฮ็ดงูยังออกอยู่
ออกอยู่ได้
ออกอยู่ตลาดบ่ได้อึด
<laughs> ออกอยู่ตลาดเลย นึกว่าแต่บ้านยังออกอยู่
อืม ก็โอเคเลยเนาะ ก็แซ่บอยู่เลยเนาะเฮ้ย
อีกสักก่อน
ให้มันพออีกจักหน่อยหนึงพี่น้องให้มันสุกก่อนยันว่านอนแลบลิ้นนะมันบ่สุกฮะ อย่าได้นอนแลบลิ้นให้มันสุกจักหน่อยก็ กินได้เลย แกงแบบบ้านๆกินข้าวตอนบ่ายๆก็พอดีหิวพอดีแซ่บ เสียงพดออกๆสมมาพาควรแหละพี่น้อง คือสิสุก อำมาลาสุกแล้วอำมาลา แต่แซ่บบ่พี่น้อง สุกแล้ว คักแท้คักว่านี่ เบิ่งดู สุกแล้วเฮ้ยสุกแล้วมาเบิ่งดูมาพิสูจน์หลักฐานให้ดูนี่
มาสิมาสิเบิ่งเป็นจังได๋สิ
ซิมดูซิมดู
ปา
อ่า
ดโต
ให้บอสีพิสูจน์
คือมาปลดปีกแต่
สิแซ่บบ่ มาแต่สวรรค์ผู้ใดบ่ได้มากวางมาไก่เด้อมาแกงเห็ดละโงกให้กินนี่
มันมาไกลพี่น้องมาไกลมาแกงเฮ็ดให้โง่ให้กิน
มาแกงเห็ดละโงกให้บอสีกับเจพอลล่าเพิ่นกินเนาะ เห็นสิไปนั่งเผากัน คือสิหิวข้าว
โอ้ยทำนี่แหละ
เติมหยังอีกบ่เติมหยังอีกบ่
ตามพอได้สำ
จากนัวได้เนาะพอมีโออิชิน้ำสดแล้วจะ
สีนัว
สดแล้วเราบ่อยากปลาบวง
สดแล้วสดอีกเลย
<laughs> สดแล้วบ่อยากปลาบวงสดแล้วสดอีก กันโอเคแล้วก็ปรุงเนาะ
พอแล้ว โอเคแล้ว
โอเคโอเคโอเคพี่น้องสิปรุงก่อน
แซ่บเลยสมัย
สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วสิตักไปสู่เจพลาเจอมรากิน แกงเห็ดละโงกเนาะสีมือบ่าวแก้ว ใส่อก
แซ่บแน่นอน
แซ่บแท้แน่นอนสดแล้วบ่อยากปลาบวง
สดแล้วสดอีก
บ่สีพิสูจน์มาแล้ว
แซ่บพี่น้อง
บ่เบื่อพี่น้องบ่เบื่อเพราะว่าเฮาเอาข้าวใส่น้ำเนาะสังเกตเห็ดเบื่อบ่เบื่อผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่าเวลาแกงแล้วปั้นข้าวเหนียวใส่น้ำ
นัวขนาด
ถ้ามันเป็นสีแดงแสดงว่าเห็ดนั้นเป็นเป็นเห็ดเบื่อ พอแก้วใส่แล้วมันมันบ่แดงมันบ่หยังก็
อันนี้ ข้าวมันขาวอยู่ไปบ้านกินได้
กินได้
<laughs> กินได้ บ่เบื่อ
กันเบื่อก็แม่นบ่เห็นมื้ออื่นเด้อพี่น้องนอนโรงหมอ
คัน คันมาเบื่อนั่น <laughs> บ่เห็นไลฟ์สดมื้อนั้น <laughs> บ่เห็นในงานมื้อนี้
บ่เห็นในงานเด้อมื้ออื่นนี่เด้อ อยู่โรงหมอ กินน้ำกันพี่น้องกินฮอบบ่ายแกงเห็ดละโงก สิไปกินแกงเห็ดก่อนเด้อบัดนี้เด้อขอจบคลิปส่ำนี้ก่อน ฝากติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องโดนๆลงคลิปเทื่อหนึ่งก็ติดตามคือเก่าเด้อ โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้อง <laughs>
สิขวมแล้ว